นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยมีการชี้แจงกรณีที่มีการโพสต์ภาพนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่กำลังออกกำลังกายในน้ำค่ะคู่กับดัมเบลภายในบ้านจันทร์ส่องหล้ากับหลานๆนี่แหละค่ะเป็นภาพนี้แหละค่ะที่เขาฮือฮาในโซเชียลมีเดียเป็นอย่างมาก
นี่ ค่ะ คือหลายคน หลายคนเขาฮือฮาบอกว่าเอ๊ะไหนบอกไม่สบายทำไมยกดัมเบลไหว
ใช่คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าจริงๆแล้วเป็นดัมเบลฟองน้ำที่แพทย์เขาให้ใช้ในการออกกำลังกายและกายภาพบำบัดนั่นเองเนื่องจากว่าได้ผ่าตัดที่ไหล่มาตรงนี้จะสามารถช่วยออกกำลังกายเป็นการเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้กับคุณทักษิณให้กลับคืนมาได้ยืนยันค่ะไม่ได้ตั้งใจที่จะมีการโพสต์เพื่อเป็นกระแสและต้องการที่จะสื่อถึงความสุขที่เห็นครอบครัวนั้นมีความสุขนั่นเองสำหรับอาการของนายทักษิณนั้นถือว่าดีขึ้นแข็งแรงขึ้นแต่ต้องเพิ่มการออกกำลังกายเพื่อเป็นการเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยเนื่องจากว่าอยู่ในพื้นที่จำกัดมานานจึงต้องมีการฟื้นฟูร่างกายเช่นการเดินในน้ำเพื่อความปลอดภัยและก็ลดการวิ่งค่ะไม่ให้เข่านั้นกระแทกกับพื้นหรือว่ามีการลงน้ำหนักนั่นเองส่วนการกำหนดการเดินทางไปยังจังหวัดเชียงใหม่ของนายทักษิณในช่วงเทศกาลสงกรานต์คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่ายังไม่ได้ระบุเรื่องของการเดินทางว่าจะไปเมื่อไหร่วันไหนค่ะแต่ก็อาจจะเป็นในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสาม เมษายนนี้นั่นเองและก็ยังไม่มีกำหนดการเรื่องของการรายงานตัวประจำเดือนเมษายนต่อกรมคุมประพฤตินะคะหากมีกำหนดนั้นก็จะต้องมีการรายงานตัวตามขั้นตอนต่อไปค่ะ